ล่าสุดเราไปเจอคุณมาริกาแล้ววันนี้ เราก็ถามบอกเจ๊เป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนนี้เห็นแบบเจ๊โกรธมาก สวยนะ
สวย
เอาจริงสวยนะ
ยิ้มหวาน
เมียหลวงนี่สวย แต่ในตาเศร้า
อืม
คุณผู้ชมสังเกตในตาเมียหลวงไหมวันนี้น้ำตาคอตลอดเลยตอนให้สัมภาษณ์ เราก็ถามบอกเจ๊ เจ๊ไปด่าผัวจริงหรือเปล่า ด้วยความเคารพนะเจ๊อย่าโกรธกันเช่นไปด่าเขาสัตว์อย่างเงี้ย แล้วผัวก็บอกโอ้ยไม่ไหวแล้วโดนด่าหยาบๆคายๆเจ๊บอกว่าจริงๆแล้วเจ๊เนี่ยก็ไม่อาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้ด่าหยาบคายแบบนั้น ส่วนเรื่องทำประกันให้กับสามีสิบล้านเอออันนี้นักข่าวก็ถาม เราก็ถามบอกเจ๊ทำไมเจ๊ทำประกันให้ผัวสูงจังเลยสิบล้าน เจ๊แกตอบดีนะ ในฐานะเมียหลวง แกทำประกันสิบล้านให้ผัว แกบอกว่าตัวดิฉันก็ยอมรับว่าฉันทำจริง เนื่องจากสามีเป็นคนพิการทุพพลภาพ หากสามีเป็นอะไรไปก็ต้องตกมาเป็นของฉัน เพราะมันเป็นความเสี่ยงเหมือนกัน เพราะฉันดูแลเขามาโดยตลอด มันผิดหรือที่ฉันจะทำประกันให้ผัวสิบล้าน แต่ขอยืนยันตรงนี้ว่าไม่ได้คิดจะวางแผนฆ่าผัว ก่อนหน้านี้สามีเคยตกบันได เอาเหรอ
อืม
ตัวเองก็ไม่ได้ปล่อยให้ผัวตาย เจ๊บอกว่าเจ๊ก็พาผัวส่งโรงพยาบาล ตัวเองได้เงินค่าประกัน ตัวเองก็ไม่เคยคิดจะทำอะไร ขอยืนยันตรงนี้ไม่มีความจำเป็นจะต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง และอยากจะฝากบอกกับสายฝน เธอมาในฐานะอะไร นี่ผมอ่านออกอากาศไม่ได้นะ เดี๋ยวจะเป็นการไปใส่ร้ายน้องสายฝนเขา แต่เมียหลวงถามเธอน่ะมาในฐานะตึ๊ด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 ใช่ไหม แล้วที่บอกว่าฉันดุด่าจริงๆไม่ใช่ ก็เป็นเพราะว่าฉันต้องดูแลสามีซึ่งเขาล้มป่วยลง แล้วก็ธุรกิจของเจ๊เองเจ๊บอกทุกวันนี้เจ๊อยู่เจ๊กินเนี่ยจนตายก็พอแล้ว คำถามถัดมาเมื่อเขาไม่เอาเมียหลวง แล้วเขาจะไปให้สายฝนดูแล เจ๊ทำยังไง
ตัวเองยินดีค่ะ ถ้าจะจากไปขอให้สามีกับสายฝนรักกันไปนานๆตัวเองจะคอ้ยติดตามฟังข่าวอยู่ห่างๆ
โอ ย แล้วก็บอกว่าจะติดตามฟังข่าวอยู่ห่างๆหากย้อนเวลากลับไปได้พี่โง่เองที่ไปดึงสายฝนเข้าบ้านและไปดึงผัวสายฝนเข้ามาอยู่ในชีวิตไม่คิดเลยว่าจุดเริ่มต้นจากความหวังดี จากตู้เย็นหนึ่งหลังมันจะนำไปสู่การที่สามีไปมีหญิงอื่นคุณผู้ชมอาจจะลืมแล้วปฐมบทเนี่ยนะผัวเศรษฐีนีหายตัวไปมาจากตู้เย็นนะฮะ เพราะว่าอะไรผมขึ้นผังเรื่องนี้อลวนจนกระทั่งบ้านแตกมาจากตู้เย็นหนึ่งตู้เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ๊แกเป็นคนใจดีแล้วยุทธนาเนี่ยคือผัวของสายฝนเคยโพสต์ขายตู้เย็นแล้วตอนหลังเจ๊ซื้อพอเจ๊ซื้อตู้เย็นยุทธนายุทธนาบอกเจ๊ช่วยผมหน่อยบ้านผมจนมีลูกมีต่างๆเอาเมียผมไปเป็นแม่บ้านได้ไหม
อืม
สุดท้ายยุทธนาก็เลยส่งเมียมาเป็นแม่บ้านและเสียยุทธก็เลยไปกับเมียของยุทธนาตู้เย็นอลวนจริงๆฮะคดีนี้สุดท้ายเลยอยากจะฝากบอกว่า สายฝนภาพสายฝนครับที่เมื่อคืนนี้เธอพูดกับตำรวจบอกไม่มีอะไรกับผัวฉัน ขอท้าให้สายฝนสาบานต่อหน้าหลวงพ่อโสธร ถ้าเธอไม่ได้มีอะไรกับผัวฉันก็ขอให้เธอปลอดภัยแต่ถ้าเธอมีอะไรกับผัวฉันจริงเธอกล้าไหมให้เธอตายภายในห้าวัน นี่ฮะ ในตาเศร้าแต่ความรักกับสามียังมีอยู่นี่สิบปีแล้วถ้าเขาคิดฆ่าเขาฆ่าไปนานแล้วถูกไหมฮะ แต่มันจุกอกเพราะตู้เย็น ตู้เย็นสรรพนามคืออะไร ตู้เย็นเป็นอะไรเขาเรียกหลังหรือเป็นอะไร
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหลัง
หนึ่งหลังหรือหนึ่งตู้ไม่รู้เพราะตู้เย็นหนึ่งตู้
เออ
ชีวิตพินาศเลย
ค่ะ
พี่ก็ทำอยู่
ไหมครับว่าเจ
ถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมก็เป็นเรื่องที่ดีหนึ่งซึ่งจะอะไรก็แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราห่วงไง คนป่วยออกไปจากบ้านเราไม่รู้ว่าจะโดนไปวิธีไหนแต่เท่าที่รู้ที่เรามั่นใจว่ายังไงก็ต้อง ถูกผู้หญิงคนนี้ลวงออกไปหรือยังไงอย่างไรตรงนั้นมันก็เห็นภาพอยู่แล้วไปเป็นอะไรถูกทำร้ายเพราะว่าหนึ่งผู้ผู้หญิงดื่มเหล้าเก่งเหล้าขาวสูบบุหรี่ อืมแล้วติดยา ถ้าพี่ทำแบบนั้นเอาตรงๆถ้าวันนั้นเขาตกบันได เขาลื่นล้มแล้วพี่จะส่งโรงพยาบาลนนทเวชทำไมอะประวัติยังมีอยู่เลยที่นนทเวชนอนอยู่นนทเวชเกือบสิบวันไม่นั้นพี่ปล่อยเขาเสียชีวิตแล้วพี่ได้ กรมธรรม์ไม่ดีกว่าแล้วสิบล้านที่พี่ทำไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพี่ทำเองทั้งหมดรวมทั้งบ้านหลังนี้ด้วย พี่ใช้เฉพาะชื่อเขาพี่ทำธุรกิจ ซึ่งไม่มีเขาพี่ก็อยู่ได้สบายธุรกิจที่เกิดขึ้นไม่ได้ธุรกิจของเขานะคะ ไม่ใช่ธุรกิจของเขาพี่ขอยืนยันไม่กลัวเลยค่ะตามสบายตัดสินคุณตัดสินใจ คุณสองคนร่วมกันตัดสินใจดีแล้ว ก็เอาเลยในเมื่อตอนเนี้ยถ้าสังคมมองนะคะผู้หญิงคนนี้ก็เป็น ลูกจ้างคนหนึ่งอ่ะคุณเป็นนายจ้างอ่ะคุณแมวลูกจ้างอ่ะ มันใช่ไหมอ่ะ มันสมควรไหมอ่ะที่คุณจะต้องทำแบบนี้อ่ะแต่ทำไมคุณไม่บอกเราอ่ะปล่อยให้เราตามหาคุณบอกเราดิบอกเราดีๆบอกเราสิว่าเออคุณจะไปกับนางสาวนี้นี้งี้งี้
เราจะได้ไม่ต้องตาม
ไม่ต้องตามไม่เหนื่อย
ที่
เสียถามว่าเสียใจไหมเสียใจแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ก้าวก้าวข้ามอ่ะ มันต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ พี่ไม่ระแคะระคายแต่พี่มาเจอวันนั้นเท่านั้นเอง
ไอ้รองเท้าหน้าห้อง
ไอ้รองเท้าหน้าห้องคู่นั้นล่ะค่ะคู่สีชมพูนั้นล่ะค่ะ แต่ในเมื่อเขาบอกว่าเขาไม่เป็นไรกันส่วนผู้ชายก็ยืนยันสาบานสาบานต่อหน้าหลวงพ่อโสธรที่เคารพที่เคารพของเขา
อ๋อเขาสาบานด้วย
เขาสาบานด้วยขอให้มีอันเป็นไปในภายวันภายในห้าวันถึงเจ็ดวัน พี่ก็เชื่อในคำสาบาน
อ๋อตอนนั้นพี่พี่ให้เขาสาบานหรือเขา
แล้ว ไม่ไม่เขาสาบานด้วยตนเองพี่ไม่ได้บังคับเขา
ผู้ชมอาจจะสงสัยเรื่องรองเท้าหน้าห้องไม่ใช่เพลงนะฮะคือเจ๊แกเนี่ยเคยจับได้ครั้งหนึ่งว่าแกกลับมาบ้านสาวใช้ก็คือสายฝนหายตัวไปแล้วก็ไปเจอรองเท้าหน้าห้องผัวจนกระทั่งสุดท้ายเปิดประตูห้องสายฝนก็ออกมาอุ้ยเหมือนกับไปทำความสะอาดห้องน้ำในห้องเสียยุทธส่วนเสียยุทธก็บอกพี่ป่วยพี่ทำอะไรเขาไม่ได้หรอกนั่นแหละปฐมบทรองเท้าหน้าห้องและตู้เย็นแปดคิวชีวิตพังเลยฮะเอ้ากลับมาตรงนี้คุณผู้ชมครับ เรากลับมาตรงนี้นี่ถ้าพรุ่งนี้สามีจะขอเอาสาวใช้เข้าบ้านมั้งอะ
หุย
เออ
หุย
ฉันจะทำข่าวเธอเลย
<laughs> อย่ากันนั้นเลย
คุณผู้ชมฮะ
<laughs>